นะครับ เมื่อแตะเส้นทางแล้ว เขาก็จะบอกว่าคุณจะเริ่มจากตำแหน่งที่เราอยู่ปัจจุบันไหม ตำแหน่งปัจจุบันตำแหน่งของคุณคือโรงแรม เลกาซี่ เป้าหมายคือวัดกลางเกตหรือที่บ้านคุณแล้วแต่เลย นะครับ ต่อมาครับ เราก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ต้นทาง และเราก็จะไปปลายทาง มันจะเขียนระยะเวลาครับ มี 17 นาที ถ้าดูจากของผมนะเป็นตัวอย่าง 17 นาทีไปเส้นทางค่าผ่านทางเขาจะบอกอย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็น 19 นาทีไม่มีค่าผ่านทางด่วนใดๆ 20 นาทีไม่มีครับ อ่ะแสดงว่าบ้านผมไม่ไกลเลย ผมก็อยากจะประหยัดก็ไปเส้นอื่นแล้วกัน ถ้าผมจะไปเส้นนี้นะครับ ผมก็จะเอานิ้วแตะเปลี่ยนเส้นครับ เห็นไหม ผมแตะเส้นที่ผมอยากไปแทน ใช้เวลา 19 นาทีไม่มีค่าผ่านทางครับ ต่อจากนั้นมั่นใจแล้วก็กดปุ่มเริ่ม พอเริ่มปั๊บ เขาก็จะเริ่ม
ไปยังซอยงามวงศ์วาน 23 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยงามวงศ์วาน 23
เห็นไหมครับ เขาบอกเราแล้ว ว่าเราพร้อมจะไปหรือไม่ อ้าวเราก็ สตาร์ทเครื่องไปตามที่เขาบอกได้เลย นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ก็จะเปรียบเสมือนเป็นรถเรา ผมไปถึงไหน ตรงนี้มันก็จะเคลื่อนไปด้วยนะครับ จนกระทั่งมันไปถึงที่หมาย ดีไหมครับอย่างนี้ ดี แต่ เราต้องฟังตั้งสมาธินิดนึงทั้งขับรถด้วยแล้วฟังไปด้วย ใครมีหูฟังก็เสียบไปข้างหนึ่ง แต่ถ้า มัวแต่จ้องมือถืออันตรายไหม อันตรายเขาพอไปถึงทางแยกทางเลี้ยวทางโค้งเนี่ยอย่างสมมติผมมาถึงทางเนี้ย แล้ว ผมอยู่ประมาณตรงช่วงนี้แล้วเนี่ย สักก่อนทางเลี้ยวซ้ายประมาณสัก400 เมตรเนี่ย มันก็จะบอกว่า
สัญญาณ GPS
เขาก็จะพูดว่า อีก400 เมตร กรุณาชิดซ้ายเพื่อเลี้ยวขวาเข้าซอย เข้าถนนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะพูดเลย ถ้าเราฟังพลาดปุ๊บเราก็เลย ใช่ไหมถ้าเลยแล้วเส้นทางมันเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนเส้นทางว่า กลับรถตรงนี้ คือพูดง่ายๆว่าหาเส้นทางใหม่ให้เราทันที ดีไหมครับ ดีอันนี้คือข้อดีแต่ถ้าใครไม่ได้ขับรถน่ะ นึกถึงสิครับว่าเราต้องขึ้นแท็กซี่ แล้วบังเอิญว่าแท็กซี่ เลี้ยวไปไหนก็ไม่รู้ อ้าวจะโกงเราหรือเปล่า
ต่อไปบนทางพิเศษศรีรา อีก3 กิโลเมตร
ถ้าเรากลัวว่าเขาจะพาเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายเราเป็นสาวเป็นแซ่ นี่พูดเล่น <laughs> ก็คือว่าเราเปิดตรงนี้ครับแล้วก็ปิดเสียง เมื่อเขาเลี้ยวไปทางไหนเราก็จะเห็นว่าอ๋อตรงนี้มันก็ไปถึงเป้าหมายตามที่เราจะไปนั่นแหละเพียงแต่อาจจะเป็นทางลัด
ทาง แล้วมันจะตรงไหมเนี่ยไอ้นี่
เข้าใจใช่ไหมครับเราเช็คได้
แต่ถ้าคนรู้ทางก็
อย่างผมจะไปไหนผมทำแบบนี้จริงๆนะ
ไปอีกอย่าง
เพราะอย่างน้อยผมได้รู้ว่าเขาไม่ได้พาเราไปวนเพื่อให้มิเตอร์ขึ้น <laughs> โอเคไหมครับ ข้างหลังโอเคนะ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ Google Map Map แปลว่าแผนที่ แต่มันเป็นแผนที่ที่นำทางเราได้เจ๋งไหม ครับ เรามีเวลาน้อยเนาะเราก็จะไปอีกแอป ตอนนี้ผม สมมุติว่าผมเดินทางไปถึงที่หมายแล้วเนี่ยผมกดปุ่ม ตรงนี้ก็ได้เนาะ ตรงเนี้ย ถอยหลังกลับโอเค